ถ้าดื่มชาเขียวหรือมัทฉะมากเกินไปเนี่ยเป็นนิ่วในไตไตวายได้เลย อันนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ชาเขียวมีสารที่ชื่อว่าออกซาเลตค่อนข้างเยอะ ซึ่งใบชาทั้งหมดมีหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชาดำชาแดงในชาเขียวมีน้อยกว่าชาดำนะฉะนั้นถ้าสมมติคุณกินชานมอ่ะกับกินชาเขียวชานมมีเยอะกว่า ฉะนั้นไม่ใช่แค่ชาเขียวเนาะในเมืองจีนเนาะเขามีการทำวิจัยอ่ะเอ๊ะถ้าคนดื่มชาเขียวเนี่ยจะทำให้มีเป็นนิ่วในไตได้มากกว่าจริงหรือเปล่าเนาะปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่จริงเขาก็เจอว่าในสารชาเขียวเนี่ยค่ะมันจะทำให้ไตเนี่ยขับสารที่ชื่อว่าซิเตรตได้ค่อนข้างเยอะซึ่งซิเตรตเนี่ยมันจะเป็นสารเหมือนคล้ายๆว่าต้านนิ่วอะทำให้ตัวออกซาเลตไม่ไปจับกับแคลเซียมนะคะก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่ว่าทำไมกินชาเขียวเนาะแล้วไม่ทำให้เป็นนิ่วได้เหมือนกันฉะนั้นในงานนี้ยังมีการถกเถียงกันอยู่ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่อย่างที่หมอบอกว่าหนึ่งขึ้นอยู่กับร่างกายคนไข้นะพันธุกรรมมาเป็นยังไงสองคุณดื่มแบบไหนคุณดื่มน้ำเพียงพอไหมนะคะแล้วก็สามถ้าเป็นชาเขียวได้คุณภาพดีอ่ะจริงๆแล้วงานวิจัยว่ามันช่วยลดนิ่วได้ด้วยซ้ำ